โดนธนูแล้วมาโผล่ที่หลุมศพ
ใช่แล้ว
What?
หลุมศพพวกนั้นคือหลุมศพของผู้ที่ติดเชื้อพี่
นี่ไง นี่คือเมืองบราซิลจริงๆนะเนี่ย เหมือนในหนังเป๊ะเลยอะ
ใช่ ก็ผู้ติดเชื้อมันมาจากเมืองบราซิล
Is that because of my book?
ใช่
It's easier not to remember,
ไม่ใช่คนเขามาตามหาอีเด็กนั่น หรอ
isn't it?
ใช่ไงพี่ เพราะไอ้หนังสือที่เราตีความนั่นแหละทำให้
Do you even remember how you got here?
คนในชนเผ่าเนี่ย
Of course I do.
ตาย เสียงมีอาที่เราได้ยินในในวิทยุเนี่ย
ว่า
อันเนี้ยไม่ใช่มีอาจริงนะพี่ มันมันมันหลอน
ก็คือสรุปมีอานอนป่วยอยู่ไม่ใช่ปะ
ใช่ครับมีอาเนี่ยจริงๆอยู่ที่ในเมืองนอนป่วยอยู่ หรืออันนี้คือที่ผมไม่แน่อันนี้ที่ที่ผมไม่เข้าใจนะอาจจะนอนป่วยอยู่หรือไม่ก็ตายแล้วครับพี่
มี มีอาไม่ได้มาป่าด้วยซ้ำไม่ใช่หรอ
คือตอนแรกอะมีอามาครับมา ถ้าถ้าเกิดจากหม้อแรกที่ทุกพี่กินกันมีอามาหาคนป่าเห็นไหม
อืม
เออแต่แต่รอบเนี้ยเรามาคนเดียวเพราะว่าเรามาหาวัคซีนเพื่อไปรักษา
หาไขขาจระเข้
พี่เดินข้ามไปตรงเกาะกลางนู้นนะครับพี่จะเจอกับแคมป์งู อย่าข้ามน้ำมานะครับพี่ไอเคอยู่นะ มันจะมีสะพานข้ามอะครับ
อ๋อ
พี่เห็นผมยัง นี่พี่จะเจอราวตากงูนะฮะ
ไหนคนคนป่าอยู่ตรงไหน อืมก็ไม่ตัวใหญ่
อ่าแผนที่
ก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะ
แผนที่ เดี๋ยวนะแผนที่รูปวาดตรงนี้เดี๋ยว อ่า M N W T N
ตรงนี้ไม่มีของให้เก็บปะ
มันบอกให้ไปทาง N
พี่จะทำซุปปูใช่ปะ ใช่พี่มีปู เอ้า ปูเน่าแล้วเหรอ แย่จัง เนื้อเสือก็ได้ กินได้เลยปะหยิบไปด้วย เอาไมกี้หยิบไปหนึ่งอันดิ
หยิบไปเลย
ก็หยิบ ใส่กระเป๋าไว้ไงจะกินนำทางก็ได้นี่ อ่ะ
ไม่ต้มกระดูกกินก่อน
ไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวต้มอะไรกินก่อนนี่
อ่ะต้มกระดูกกินก่อนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวจะกินซุปป้าแต่ต้มให้
อืม
ซุปกระดูกหมู อยากฆ่าคนป่าอยากฆ่าคนป่า อยากฆ่าคนป่า ฆ่ามัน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  อุ้ย มันมีอะไรตรง มันลูกธนูด้วย ไปกันเถอะ <laughs> ดูเยอะไม่ได้นะคะติดเลท
เสียงอะไรเดินใกล้ๆอยู่เนี่ย
คนป่าปะ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่เหมือนมีแสงด้วยอ่ะ นี่อย่าไปเข้ามันสิ
ฮ่า
มันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งนะพี่ที่พี่จะเจอเห็ดชนิดหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในป่า มันเป็นเห็ดที่ไอหม้ออันที่สองที่พวกพี่กินมันจะมีเอกสารอันหนึ่งที่ระบุว่าไอเห็ดตัวเนี้ยไม่ควรเอามากิน
หา
เห็ดสีฟ้าที่เราหยิบกินเล่นหรือเปล่า
ไม่ครับไอเห็ดสีฟ้านั่นคือเป็นเห็ดที่ทำให้เราไม่ง่วงครับแต่มันจะเพิ่ม stamina
แล้วใครโดนยิงแล้วอ่ะ
มันจะมีเห็ด อีกชนิดหนึ่งอะครับพี่คล้ายๆเหมือนปะการังเลยอะ อยู่ในถ้ำอะ
สนามบินมันอยู่ไหน
ยี่สิบเก้าแล้วครับตอนนี้งั้นก็เดิน โอ้มด
โอ้มดกัด
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงสนามบิน
แล้วทำไมเราไม่มาตั้งแต่แรกก็เดิน มาตรงนี้นิดเดียวนี่
ก็รู้ไหมล่ะว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
โอ้ เสือ
เอาดิเอาดิเอาดิ อือ ทาลกหนังดีทาลกหนังดี
ผมเจอวิทยุแล้วครับ
โหแล้วนี่อะไรอะห้องน้ำปะ
save ก่อนเลย
อ๋อ ถังน้ำมัน เราบันทึกก่อนดีกว่า ไหนอะปฏิทิน
ไม่มีสัญญาณ
ปฏิทิน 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 สมุดบันทึกที่ไม่เคยเปิดอ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียว โอ้เซฟหน่อย
อ่านดูสิ
เอาเสือ
พี่ฆ่าเดี๋ยวนะ พี่ฆ่าเสือยังไงผมเห็นมันหมอบมาหาผมเลย
ก็ตายแล้วเนื้อก็ ถลกต่างหมดแล้วเนี่ยพี่แนนก็เห็น
ตัวใหม่ไม่ใช่หรอ
เมื่อกี้ระยะเผาขนแล้วพี่เมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นเป็นซากศพที่พี่ปล่อยเอาไว้มันยืนหมอบอยู่อย่างเงี้ย
เอามันเป็นตัวใหม่
ไม่ใช่ตัวใหม่
ตัวใหม่ไม่ใช่หรอ
ผมสะดุ้งเลย
เออเมื่อกี้ก็เห็นเดินออกมาก็เห็นมันกัด
ตัวใหม
พี่ครับตรงนี้มัน่มีตรงนี้มันจะมีกุญแจให้ไขนะข้างในนี้จะมีของอะพี่นี่นี่เห็นไหม
ข้างไหนอะกุญแจ
เนี่ยแหละประเด็นเนี่ยนะตรงนี้แหละเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ากุญแจมันไปเก็บจากตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาไอ้เสียตัวเมื่อกี้กันไหมมันอยู่ไหนเนี่ย
กุญแจอยู่บน อยู่วิทยุ
ไม่มีนะเมื่อกี้ผมไปยืนดูอยู่ไม่เห็นมีเลย
อยู่ตรงวิทยุ ไปดูใหม่
นี่นี่วิทยุ วิทยุมันอยู่นี่อะครับ
เขาอยู่ข้างบน บอกว่าอยู่ข้างบน
อ๋อเออเออใช่เห็นแล้วโอ้โหงูฉกตายเนี่ย
อะไร ทำไมโง่กันขนาดนี้เนี่ย
เออเออใช่ใช่โอ้เออแต่ทำไมผมหยิบไม่ได้
ขอบคุณค่ะ หยิบได้ปะ
หยิบไม่ได้พี่ลองกดหยิบดูครับ เนี่ยอยู่ข้างบนวิทยุ
No signal.
ทำไมเก็บไม่ได้
หยิบยังไงวะ
ทำไมหยิบไม่ได้อะ
เออมันหยิบ มันหยิบไม่ได้เดี๋ยว มันต้องไปทำอะไรก่อนเพราะว่า มันบอกว่าไม่มีสัญญาณครับพี่เรายังใช้วิทยุไม่ได้
ต่อต่อสายสีเหลือง ต่อสายสีเหลือง ต่อ ต่อสายสีเหลือง
ครับต่อสายสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมเดินสายให้
ต่อยังไงวะ
มันมีสายสายอยู่ข้างล่างปะ
อ่าผมต่อให้เลย
นี่ไง
อ่าผมต่อให้แล้วพี่
แล้วก็ กำหนดสำหรับผู้เล่นทุกคน ก็ก็นี่ไง
อ๋อต่ออยู่ฝั่งนี้เหรอฝั่งไหนอ่ะ
แล้วทำไมเรายังหยิบไม่ได้อยู่เลยอ่ะ อ่า นี่ไง
Hello, can anyone hear me? I need help. Anyone! Come in, please.
ดีจริงๆผมลืมผมลืมแบบลืมจริงจังมากๆเลย
Need help! Anyone! Come in, please.
อันนี้คือเราไม่เห็นกุญแจจริงๆนะ
มันอยู่บนกล่องเนี่ยพี่
ใช่คือแต่ว่าทำไมเราไม่เห็นอันนี้ไงกุญแจ
In hell!
นี่ไงผมเก็บได้แล้ว
สองอันมาแล้ว
Copy. This is Manaus Control Tower.
น่าจะเก็บได้แล้วแหละ
Over.
<laughs> You can hear me? You can really hear me? I need help.
Affirmative. Keep calm now. I can hear you. You're going to be all right. Please give us your name and position. Over.
This is Jake Higgins. I'm on a makeshift airstrip in the middle of the jungle. I'm not sure where exactly.
Copy. That Jake Higgins?
อีกแล้วเหรอ
Again?
โอเคผมรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนรอก่อนนะ
Okay.
เปลี่ยน
I know where you are. Please hold. Over.
อันนี้เราจะได้นั่งเครื่องบินปะ
Are you alone?
ใช่ครับ
Over.
คุณ อยู่คนเดียวหรือเปล่า
There's a girl with me, Mia.
มีผู้หญิง
Copy.
มีมีอามา
Is there a man with you?
ด้วยเหรอมึงมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มีหรอก
กดค้างเพื่อต่อ
อยู่คนเดียวบอกไปแล้วไงไม่แถวนี้ไม่มีใครเลย
I'm alone.
อยู่
Answer, please. I beg you. Please, please answer me.
เอ้า
I don't know what's going on. Fuck, fuck, fuck. What the fuck was that?
กุญแจกุญแจกระเด็นกุญแจกระเด็น
I found a way out.
อย่าบอกว่าจบแล้วนะ
Please.
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบพี่ยังไม่จบ
God damn it,
เชื่อไหมว่า
ไม่เหมือนไม่ได้จบเลยอะ
ก็คือ
เชื่อไหมว่าเราคุยคนละเรื่อง
ก็ ก็คือเราเราแค่เรียกเครื่องบินมาเฉยๆพี่อย่างที่ผมบอกคือเราเรายังหาสิ่งที่จะมาทำเซรุ่มไม่ได้เรามาที่นี่จนแบบจนเจ้าหน้าที่มาตามกลับหลายรอบแล้ว
อันนี้คือเราจะไปเอาชุดดำน้ำใช่ไหม
ใช่ครับอ่าพี่เปิดแผนที่มาตอนนี้แผนที่พี่มีอีกอันหนึ่งแล้วนะแผนที่อีกอันหนึ่งคราวนี้คือเต็มหน้ากระดานเลยพี่ มันไม่บอกนะครับ มันจะไม่บอกว่าเราอยู่ตรงไหน เราต้องดูในแผนที่เองว่าเราอยู่เราต้องสังเกตเอาเองอย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ตรงสนามบินตรงที่เป็นรูปธงนะครับใกล้ๆกับตัวเอ
นี่เราต้องไปในต่อนะ
เราก็ลงไปเอาชุดดำน้ำไง
แล้วเปิดตู้แล้วมันมันได้อะไรในห้องเนี่ย
อุปกรณ์นี่ไงพี่อุปกรณ์ที่เราจะไต่ล่อลงไปข้างล่างไง
สรุปมันบอกว่าจะมารับเรามันก็ไม่มา
แหมพี่ป่าไม่ซอนนะครับ
ถังดำน้ำลงไปที่
มัน
นี่เลย
อ๋อที่
มันก็มาบ่อยเลยเด็มันก็ต้องรู้เลยว่าเรามาไหน
ที่ ที่ที่สะพาน
ก็ใช่ไง เจ้าหน้าที่ยังบอกว่าคุณอีกแล้วอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยคือไอเนี่ยมันมาบ่อยแล้วมาเพื่อจะมาหาส่วนผสมทำยา
ก็สรุปคือมีอาแล้วก็คืออยู่โรงพยาบาล
ก็อันเนี้ยที่ผมที่ผมยังตีความไม่ได้เพราะว่าตอนผมเล่นเองผมยังตีความไม่ได้ว่ามีอาตายแล้วหรือว่าอยู่โรงพยาบาล
ก็ภาพภาพมันเห็นมันก็เห็นนั่งอยู่โรงพยาบาลนี่
มันเป็นภาพหลอนนะพี่มันบอกระบุไม่ได้มันต้องไปถึงมันพี่ต้องไปกินหม้อตัวตัวสุดท้ายอ่ะ
มันอยู่ป่านานแล้วก็มโนไปเองหรือเปล่า
คือมันอยู่ป่ามาแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับหลายรอบเลยพี่
แต่มันก็ไม่กลับ
คือมันน่ะกลับไปแล้วมันก็กลับมาใหม่
อ๋อ
เจ้าหน้าที่มาเอาเจ้าหน้าที่มารับไปหลายรอบแล้วแต่มันก็ไม่ยอมมันก็กลับมาใหม่ไงพี่ นี่อุปกรณ์ดำน้ำอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมเก็บไปเลยก็ได้ พี่ว่ายตามเชือกมาเลย
เดี๋ยวเจอตัวอะไรโผล่ออกมา
ไม่มีไม่มีไม่มีตรงนี้ผมมาแล้วไม่มี
ไม่แต่ความจริงมัน ความจริงมันต้องมีงูนะ
ค่ะ
นั่นแหละเกมเกมก็คือ ขาดงูแค่แหละ
ตามสแกนหน่อยตรงเนี้ย
นี่ถือนี่ผมก็ถือโอกาสว่าเล่นเนื้อเรื่องใหม่เลยนะพี่เพราะว่า ตอนผมเล่นกับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆผมสองคนอ่ะได้กลับบ้านแต่ผมอ่ะได้ติดป่า
ทำไมอะ
ก็เกิดถ้ามีช้อยให้ตอบว่ามีอามันจะถามเราไว้พี่ว่าคุณอะหาเจอหรือยังถ้าเราตอบว่ายังอ่ะเราจะอยู่ในป่าในตลอดไปเลยพี่
อ๋อ
แต่ถ้าเราตอบว่าเจอแล้ว
โอเค
มันก็จะมีเครื่องบินมารับเรา
อ่ะโอเคว่าเราก็ต้องตอบว่าเจอสิ
ก็ก็ก็ตอบถ้าเกิดพี่ยังหาเซรั่มไม่เจออ่ะมันจะไม่ขึ้นช้อยนี้ให้พี่ตอบ
เอากรรม
เพราะฉะนั้นพี่พี่ต้องหาให้เจอก่อนก่อนที่พี่จะไปกินหม้อพี่
ถ้าเราเจอเราก็เจอเจอเจอครบทุกคนไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าเจอคนนึงก็เท่ากับเจอครบทุกคนใช่
อืม แต่ประเด็นก็คือเราตอบผิดใช่ไหม
ใช่ตอนตอนนั้นนะคือผมตอบผิด ตอบผิดอยู่คนเดียวเลยครับพี่ผมก็เลยกลายเป็นว่าผมอ่ะ อ่า cutscene ตอนจบแบบไม่เหมือนของเพื่อน
ได้เล่นต่อไง
ใช่ให้คืออยู่ในป่าแต่เพื่อนผมอะครับจริงคือมีเครื่องบินมารับแต่ของผมอะคือวิ่งหนีตายฝ่าฝูงคนป่า แต่มันก็เท่ากับว่าผมอะเล่นเล่นในเรื่องจบแล้วแต่แค่จบกันคนละแบบ ตรงนี้จะเป็นทางที่จะไป ไอ้นี่นะพี่ ไปนี่นะตรงกลางหม้อตรงกลางสนามมันจะมีหม้ออันสุดท้ายอยู่ครับ แล้วถ้าพี่เดินมาทางเนี้ย ระวังจระเข้นะพี่จระเข้ว่ายน้ำ
อันนี้มันก็ตรง <laughs> ตรงที่เรามาแคมป์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่
ไม่ใช่เหรอ
ตรงฝั่งตรงนู้นน่ะจะเป็นเต็นท์ของนักวิจัย ที่ผมพูด
ปะปะปะ
นี่แหละตรงจุดตรงนี้แหละที่พี่ต้องหาเซรั่มกัน
เราเราจะว่ายไปเลยเหรอ ฉันจะไม่ยอม
พี่ว่ายขึ้นเกาะพี่ตรงไหนมีเกาะพี่ว่ายขึ้นเกาะนะจระเข้มีนะพี่
เคแมน
นี่ไม่ได้แหลกหรอกกลัวที่ไหนแล้ว
ไปไปไปตรงจุดแคมป์ก่อนได้ก็ได้พี่อย่าเพิ่งไปหม้อเลย
งานต่อเนื้ออยากกินเนื้อผม
อืมไม่เอาอะหนัก
ใครใครว่างบ้างอ่ะ
พี่จะกินมัน
ผมครับ
อ๋อฉันเป็นพยานแล้วหนึ่ง
มีเห็ดส้มไหมล่ะนะ
ฉันเป็นพยานแล้วสอง อ่าไม่มีเห็ดส้มสวยแล้ว
โอ้ยแถวนี้เยอะแยะพี่เห็ดส้ม
<laughs> ไหนอะ
เยอะแยะพี่ตามขอนไม้
แต่ตอนนี้เราไม่เจอขอนไม้นะสิ
โอ้โหยพี่นำทางเหมือนรู้เลยว่าแคมปิ้งอยู่ตรงนู้น
เอาละไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้พี่ ตามผมมาตามผมมา
เดินไปเรื่อยเจออะไรเจอ
ฉันต้องการเห็ดส้ม อยากได้เห็ดส้ม
เฮ้ถึงแล้วครับศูนย์วิจัย
งั้นมาแบ่งหน่อยนะ
อยากกินเห็ดส้มกัน
แต่ไม่น่าก็จะหมดโอ้อะไรวะเนี่ย
นี่
ระวังปลา
อ่าจากจากที่จากที่ที่ว่าเวลาเราเล่นกันเนี่ยเราจะมี อะไรนะ มีอาตอบใช่ไหมพี่แต่พอหลังจากที่เราไปคุยกับไอ้วิทยุเครื่องบินเนี่ยแล้วอ่ะมีอาจะไม่ตอบเราอีกแล้วเว้ยบอกเลย
อืม ก็มันคิดไปเองไม่ใช่หรอ
ใครก็ได้มารอรับให้หน่อยจะสรุปแล้ว
พี่พี่พี่
ถึงแล้วแน่
มีแผนที่อีกอันหนึ่งตอนนี้แผนที่พวกพี่ครบละสามแผ่น
เอามาเอามาเอามาเอาเนื้อมาแบ่ง
เจอหอกอยู่แบบนี้
เอาเนื้อ เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อมาแบ่ง
พี่อันหนักเท่าไหร่
ก็สองสามชิ้นน่ะ จับกบหากบพิษ หาจับกบพิษเหรอ
จะไปทำไม
ใช่ใช่ใช่พี่ เซลไอตัวนั่นแหละที่จะเป็นเซรั่มพี่ต้องจับกบพิษมา
จับกบพิษโอเค
ก่อนนะพี่แล้วค่อยค่อยนี่อย่าไปจับทั้งมือตอนตอนไม่มีชีวิตนะพี่เดี๋ยวพี่โดนพิษนะ
ก็คือ ต้องฆ่ามันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้นี่หัวมัน คือกบ มันก็หาหา
เด้งคือกบพิษแม่ง
หายากอยู่นะ
ไม่น่าจะอยู่แถวนี้กัน
ไหนมีอะไรกินไหม แล้วทำไมเราเข้าไปในเต็นท์อ๋อ เข้าได้สิ อ๋อ
เดี๋ยวผมขอไปหากบผิดแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนะทำไม รูดซิปเข้าไปแล้ว จับเป็นนะ ใช่จับเป็น
จับเป็นเหรอ เอ้ยจับยังไงอะจับเป็นอันนี้ผมไม่เคยจับ ปกติฆ่าเอา เดี๋ยวนะ
Doctor Smith, report number twenty-six. Observations on Quassia amara,
ไม่ รอรอเอาเนื้อมา
a shrub
เราจะไปเผาที่ไหน
from the Samarovaceae family with compound inflorescence and small, long,
โอเคถ้า จับเป็นเดี๋ยวผมลองหาจับดูก่อน
intensely red leaves. Distinctive characteristics.
เออเพิ่งเคย ได้ยิน
Doctor Smith,
กินก่อน
สงสัย
report number twenty-seven.
ปกติเพื่อนผมเป็นคนจับ
Observations on Guanabana,
จับคน เดียวก็คือใช้ได้
a small tree in the Annonaceae family.
หมดใช่ปะ
Okay, so this goes here.
ใช่ใช่จับเป็นพี่เขา บอกว่าจับเป็น
Now I just need the right sample.
โอเคโอเคได้ครับได้ครับ
อืมไม่เอาอันนี้เหรอกับกรงดักสัตว์เนี่ยเหรอ
ฮะ ในกรงดักสัตว์ ใช่เห็น
ไม่เอาอืมปลุกหน่อย
เหมือนเห็นเห็นแม็กกี้ทำกรงดักมันอยู่นะ แล้วกบมันก็เข้าไปแล้วพี่ก็ไปจับเล่นอยู่
ตาย
ใช่ใช่เหมือนเราต้องใช้กรง
ก็ออกไปทำที่นอนข้างนอกกันเนี่ย
แล้วตรงนี้ไม่มีที่นอน เอาใครทิ้งเนื้อเนี่ย เสียดายอ่ะ เอาคนป่าแล้วมาทิ้งให้พี่เจะคนป่าอยู่คนเดียว คนป่าอยู่ข้างแคมป์
อ่าไงอ่ะ
มานี่มานี่มานี่ เออเดินออกมาเดินออกมาตรงนั้นแหละ มานี่มานี่มันตรงพี่นี่ ตอนนี้พี่
ไม่มาตีพี่เหรอพี่ไม่กวนทำไม
นั่นไงมานั่งร้องเพลงอยู่อ่ะ พี่จะเอาธนูฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน มันร้องเพลงเมื่อกี้โอเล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 
มันเหมือนมันมีสองหม้ออยู่มั้งพี่จะไปดื่มหม้อก่อนไหมอะ
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน เออฉันลืม ฉันจะสู้กับมันมือเปล่าไม่ได้
ได้สิพี่ถ้าพี่ใจกล้าพอ
คิดว่าฉันกลัวเหรอฮะ ฮะ
แต่มีหน้าค่อยก็ไม่มีไม่พาบวกโอ้
สลามิน่าพี่ก็ไม่มีพี่กำลังจะไปนอน ว่ากำลังจะเข้าเตียงซะหน่อย
เอ้าไฟหมดอีกโอ้ย
แล้วธนูธนูก็อยากได้ธนู ตอนนี้มันมีหอบแล้วก็มีมีดน้อยด้วยอะ
แล้วแม่ไปฟรีกินตอนเดินไปแคมป์มานั่นเหรอที่ทำยาล่ะ
เอาก็พี่หิวนี่
คิวจะต้องกินสามสี่กระป๋องเลยเหรอ
ก็ใช่เลยดิ
กระป๋องมันเยอะมากเลยนะพี่
God, I'm thirsty.
กินสิบกระป๋องก็ยังไม่หมด เอากบกบไปไหนกบไปไหน มาเร็วใครถือกบ
อยู่กับผมมั้งครับเนี่ยถ้ามันไม่หายไปไหนนะ ผมว่า
เอานี่ไงเอากบใส่แล้วมันก็ทำงานเลยเครื่อง
ก็นี่ไงก็ก็ถูกแล้วเอากบใส่มันก็ทำงานเลย
เอาพี่เอากบใส่แล้วเหรอ
อ่ะ แล้วก็ยึกชักยึกชักเนี่ย
นั่นไงเห็นไหม
นี่ไง
เอา
เห็นไหมตอนนี้ปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเร็ว
ไปกินหม้อตรงกลางก่อนนะพี่เนาะ
ไปเร็ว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 
เดี๋ยวเตรียมของไปก่อนน้ำหมดน้ำก่อน
สเตมิน stamina ผมกำลังจะหมด ไปจากโลกใบนี้
แล้วนอนเดี๋ยวนอนกัน
แล้วผม แล้วผมสงสัยว่าพี่กระป๋องพวกนี้มาจากไหนมันเยอะเกิน
นอนกัน สรุปไปกันหรือยังเดี๋ยวมันจะมืดแล้วนะ
นะ
เนี่ยครับพี่พวกผมออกมาอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย
ไม่เอานอนจะไม่ได้ ไม่จะไม่ได้เรียนเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่ พี่ต้องเดินชิดเลยนะเพราะว่าชื่อไม่ขึ้น อืม save ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ กด
ต่อเข้าใหม่ก่อนเนี่ยพี่เนี่ย อะไรวะเข้ามาอันนี้เน่า
โอ
โอเคตอนนี้ชื่อขึ้นละรีบไปกันเถอะ
้ ลองไอเคนะพี่
กลัวที่ไหนนะครับผม ลูกธนูมีอยู่เจ็ดลูก
คือ <laughs> ผมเคยมีประสบการณ์ว่ายน้ำและไอเคมันงาบหน้าผมวันทีละ มันมันโชคดีมันงาบผมไม่โดนนะพี่แต่มันไปโดนเพื่อนผมแทน
กินเข้าไปนี่สวย
อ่ะเจอละ
เอาดีเหรอหม้ออยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ ทำเครื่องดื่มและยาถ้วยโอเค